สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag นะครับ
นะครับพี่แม็กช่อง full mag มาตั้งศูนย์ที่สนามยิงปืนห้วยขวางครับ อ่ะ ของเยอะซะด้วย ยิงที่เดิม โอเค
ซ้อนรู
อ่าโอเคงั้นก็ อ่า ไม่พอ ไม่พอ มันเข้ารูเดิมปะ
เท่า เท่ากับร้อยรู
ใช่เราปรับมาแล้วมันมันเข้าร้อยรูพี่ลองยิงอีกทีนึงยืนยัน อืมโอเค
ตรงนี้ร้อยรู
อ่าอันนี้
ร้อยรูตรงนี้มัดเมื่อกี้
อ่า ใช่ใช่ อืมอีกหนึ่งนะ โอเคเช็ค ถ้ามันเล่ารูเดิมพี่ก็มาอีกสองคลิกจบ
ผมว่ามันร้อยรูตรงต่อเต่าอะ
ต่อเต่าแต่ต่อเต่าข้าง อ่ะ
ร้อยรูตรงต่อเต่าสอง
โอเคงั้น ก็จะมาตรงนี้มันก็แนวนี้งั้นพี่มาสักสาม
ต้องเอาปรับอีกสองคลิกหรือสามคลิกได้
ผมว่าสามสามสี่คลิกเพราะว่าพี่ไม่อย่าลืมเดี๋ยวว่าจากเนี้ยเราปรับมายี่สิบนะมันยังตกเนี่ย
จะได้ร้อยรู อือฮึ เล็งสูง
ถูกป่ะเหมือนเดิม
ผมเล็งสูงเหนือต่อเต่าขึ้นประมาณหนึ่งเซนเศษๆนะ
ครับ ยิงยืนยันผลอีกหนึ่งฮาร์ด น่าโอเคแล้วเอานัดนัดที่สองเข้ากลางตอมั้งดู
ร้อยรูร้อยรู
นัดแรกเอาเหรอ
ร้อยรู
เออนัดนัดนัดแรกมันตรงนี้นัดสองมาตรงนี้
เออ
มัน
เพราะมันมีของเก่าแล้วนัดหนึ่งนะตรงเนี้ย
เหรอ
เดิมแล้วมันมีของเก่าแล้วนัดหนึ่งนะ
อืมโอเค
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวของเก่าอยู่นี่อ่านัดนัดนึงนี่
นัดแรกตรงนี้นัดสองตรงนี้เนาะ
ครับ
น่าจะโอเคเนาะ
ก็คือถ้าพี่ไม่ไม่หมุนคืน
คลิกหนึ่ง
คลิกหนึ่งหรือสองพี่ก็ตรงนี้เลยก็ได้เอาหมุนคืนสักนิดนึง
ผมว่าหมุนคือสักคลิกหนึ่งก็ดีเหมือนกัน
โอเคเพื่อความสบายใจ เนี่ยมันอย่างเงี้ยต้องใช้เซนส์ด้วย
อ๋อ
ตั้งศูนย์มัน
คือสักคลิกหนึ่ง
ได้อันนี้งานอะไรพี่ยิงเสร็จไม่ต้องละตาจากเป้า โอเค โอเคโอเค โอเคแล้ว
พอดี
อ่า ได้อยู่นะ โอเค
อืมเดี๋ยวใช้ได้